มึงอะ
หืม
สักตัวไม่มีใครมาช่วยสักตัว
อืม
ผิดยังไงครับกันนี้
อันเนี้ย มันบรรดาผัวเขารู้สึกมันในมุมของนายกนะมันเหมือน
ฮะ อ่ะ
คนในแก๊งของเขาหรือเปล่า
เดี๋ยวนะ
What
ไม่มันผิดยังไงครับอันนี้ผมงงมากแป๊บหนึ่งนะบรรดาผัวเขาเนี่ย คือมันผิดยังไงครับ ฮะ เอาผมขอ
บรรดาผัว คือพี่เห็นประโยคไหมมันเหมือนว่าบรรดาผัวเขาคือคนในไดมอนด์เฮดไง
แล้วมันคือเรื่อง
หลายๆคนอะ
เอาแล้ว
จริงไหมครับไม่มันคือเรื่องจริงหรือเปล่า
ไม่
ผมพูดไปเรื่อยนะครับมันคือเรื่องจริงหรือเปล่าคือเอาเงี้ยไอ้เหี้ยเซิร์กเมียเยอะนี่ผมไปแจ้งผู้หญิงคนนั้นได้เลยเหรอ
แล้วของเซิร์ฟ ใช่ ใช่แล้วแบบไอ้เซิร์กโดนด่าเมียเรื่องเมีย
มัน ดูแบบ อะไรเนี่ย
อ่ะผมได้ยินคำหนึ่งครับมีคนด่าพี่เซิร์ฟว่าแล้วอย่างเงี้ยกูขอเมียมึงได้ไหมเซิร์กอะไรเงี้ย
เนี่ย
ก็แจ้งมาค่ะแจ้งมา
ไม่มันไม่แจ้งคือมันไม่ได้แจ้งมาครับผมมองว่าคำพวกนี้มันแบบมันไม่
ถ้ามันไม่โอเคแจ้งมาเลย
ผมยังฮาร์ดเลยอะ
ควรมาเป็นโทษด้วยซ้ำนะฆ่าโทษได้ยังไงอ่ะ อันนี้
<laughs>
โดนแน่เลยว่ะสัตว์
ทำเพี้ยอะไรตัด
โดน แน่เลยว่ะ
อยากโดนเดี๋ยวาพี่อยากโดนดีกว่า
ว่ากันเราไม่งี่เง่างอแง
เฮ้ยเมื่อวานฟุกเก็ตเอ๋ย
พี่ยังไม่เคยชนะผมเลยนะ
ไปก็เราก็อาจจะต้องคุยกันหน่อยว่าต้องคุยกันหน่อย
โอ้โห ตบปากดิสัตว์ไอเวน
ต้องรักษาติดตัวเองหน่อย
เดี๋ยวตามไปจุกก่อน
ไอโจพูดไปดิ
ไอ้จุกก่อนเดี๋ยวตามไปจุกก่อนพี่
แต่ถ้าโดนก็โดนนะคุยกัน ว่า
ไอโจเอามันหน่อย ไอโจ
แต่ถ้าผมโดนก็หลังจากนี้ก็น่าจะสงบเสงี่ยมปากสงบเสงี่ยมหน่อยนะคนดู
น้อง เอาไอเหี้ยนี่ไม่ช่วยกูเลยเฮ้ย
ก็ต้องระวังหน่อยแล้วกันนะขออนุญาตเลหน่อยนะ
มึงก็ตั้งไมค์ดีๆสิโง่
ก็ต้องเก็บหน่อยเฮีย เดี๋
ตั้งเปอร์เซ็นต์อะ
ยวโดนเรียกตัวดิ
ตั้งเปอร์เซ็นต์ดีๆ
โดนเรียกตัวดิ โดนเรียกตัวดิ แม่แล้วอะไรวะใบเหลืองเก่าผมทำอะไรไว้ที่ด่าพ่อปะวะ
รับเสียงกดตั้งค่า
ที่พี่เปาสั่งให้ผมบัฟสุดแล้วผมไปด่าพ่อใช่ไหมมันไม่ยังไม่โดนล้างอีกเหรอวะใบเนี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่น่ารักพี่เปาเกินเลยพี่เปาบอกว่ามึงบัฟสุดเลยถ้ามึงไม่บัฟสุดกูไม่คบกับมึง เหี้ย กูว่าอาฟ้าไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ
เออจะจ๋าไง
เออได้ยินละ พูดไปเลย
เดมอน
ได้ยินผมไหมพี่
เออได้ยินละ
ใกล้ล้างแล้วเหรอพี่โดนด่า
วันนี้ผมจะได้เห็นบาลอนหรือเปล่าครับ
ไม่ได้เห็นหรอกไอ้เหี้ยวางแม่งก่อนเลย
ครบรอบ3 ปี สวัสดีครับ มานายกว่ามาเลยครับ
อันนี้คือไข่จะมาคุยเรื่องใบได้แหละ
ครับ
คือฝั่ง
ข่าวของผมโดนแจ้งเหรอ
เขา ใช่คือ แจ้งใบเกี่ยวกับพี่
โอ้
ซึ่ง
ครับได้
ใช่ ก็เดี๋ยว ไข่จะให้ ช่วงเวลาฟัง ให้พี่ รับฟัง ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวค่อยก็คือมันมีคำที่
ตามที่
อาจจะโดนที่มันสอบไปใน ไม่โอเคอะ
สองแง่สองง่ามเหรอครับหรือไง
อ่ะมันไม่โอเค
มันโดนข้อหาอะไรครับนี่โดนนี่คือโดนข้อหาอะไรผมขอถามก่อนแล้วผมขอถามนายกก่อนคือการบัฟศพเนี่ยคือเขาสามารถเอาแบบพูดอะไรไปเรื่อยเปื่อยเงี้ยเขาเอามาใส่ใจได้ด้วยใช่ไหมครับผมจะได้รู้ไว้ถ้าสมมติว่าผมโดนอุ้มอยู่เงี้ยแล้วคุยเขา
คำอะ
เฮ้ย
OC ต่อหน้าผมเนี่ย
พี่บันพี่
ผมสามารถแจ้งได้ไหม
ว่าไงน้อง
แจ้งได้
เอ้ยพี่แหบเขาแยกไปเล่นคนเดียวอ่ะดูดิ
โอเคก็คือตอนเป็นศพอยู่ก็คือ
ชวนมาเล่นเดี๋ย
ทำได้ถูกต้องไหม
เขางอนอะไรอ่ะ
และการที่
จะรู้มันไหม
ศพเนี่ยตื่นมาแล้วจำคำบัฟผมได้ทุกอย่างแล้วไปมาเอามา
ผมชวนแป๊บ
อันเนี้ยไม่ได้ไม่ได้
ด่าผมเนี่ย
ถ้าตื่นมาแล้วจำ คำบัฟมาแล้วมาบัฟพี่อะไม่ได้
อ๋อโอเค โอเคเมื่อวานจำได้ทุกเรื่องเลยครับ
เขาต้องมาแจ้งข้างนอกเมื่อวานเขาต้องเป็นคนมาก็คือเขา ต้องเขานอนฟังแล้ว ทางพี่อะบัฟใช่ไหมบัฟอะ
ใช่ครับใช่ครับ
บัฟได้แต่มันจะต้องไม่ผิดกฎประเทศไง
ไม่เอาครับผม
พอบัฟไม่ผิด
ไม่เอาผมไม่แจ้งเขาอะผมไม่อยากแจ้งเพราะว่าผมอยากเล่น
อะถ้าสมมติผิด ถ้าสมมติว่าผิด เขาไม่ควรไปเตือนพี่หรือว่าเอาจำความตรงนั้นอะได้แล้วไปบอกไปพูดอะลุกขึ้นมาแล้วมาพูดกับพี่
ผมไม่แจ้งครับผมไม่แจ้งผมไม่แจ้งเอาเรื่องของผมเนี่ยผมเข้าใจผมเลย
คือเขาก็ต้องมากด ticket มาแจ้ง
ผมเข้าใจครับนายก
ใช่
ไม่เอาเรื่องไม่เอาเรื่องนี้ถามเฉยๆครับถามเฉย
เพราะว่าแจ้งนายกมัน OC แล้วไงมันไม่ได้เป็น IC
ๆอืม
ดังนั้นความจำความได้มันก็เลยไม่เกี่ยวละ
อืมอืม ได้ครับได้ผิดก็ว่าตามผิด
อันเนี้ยค่ะจะเรียกมารับทราบเรื่องใบเฉยๆว่าเดี๋ยว
โดนใบอะไรครับอันนี้ผมโดนใบอะไรอ่ะ
ไม่เหลืองก็ส้มค่ะ
โห
ไม่เหลืองก็ส้มคือผมโดนข้อหาอะไรครับผมโดนข้อหาอะไรผมอยากรู้
เรื่องคำบัฟอันเนี้ยคือจะเรียกมาแล้วเดี๋ยวจะให้
คำไหนครับคำไหนคำไหนครับคำไหน
เดี๋ยวจะให้คลิปไปดูเขาแจ้งมาเดี๋ยวจะให้คลิปไปดูแล้วให้พี่อะมีอะไรที่จะแย้งไหม
ได้ครับได้
แต่อันเนี้ยพี่น่าจะโกอยู่ซึ่งเขาอะไม่ต้องการที่จะให้เห็น
เอา
คือเราไม่ต้องการที่จะเห็น
เอา
คือพี่ดูก่อนถ้ามันไม่โอเคอะพี่ค่อยเอาขึ้นได้ไหม
ไม่มัน ไม่แต่สุดท้ายแล้วมันก็คือในโกโปรผมหรือเปล่ามันก็เป็นสิ่งที่ ออกสาธารณะอยู่แล้วหรือเปล่าเพราะว่ามันต้องเป็น เพราะว่าผมก็ GoPro อยู่นะตอนที่ผมบัฟเขาอะ
โอ้พี่ชายพี่แหบไม่มาพี่
แล้วทำไมผมออกไม่ได้อะเพราะว่ามันคลิปผมก็
เขาบอกเดี๋ยวผมด่า
มันก็มีในช่องของผมนะผมไม่เข้าใจทำไมต้องมาบังคับผมให้ออกไม่ได้ด้วย
ฮะ ไม่ไหนอ่ะ
แปลกๆนะอันนี้ ทำไมเขาถึงมาสั่ง
ไม่มันคือ หลักฐานช็อตเดียวกันนั่นแหละ ถ้าให้นับนะ
เออ
ก็ถ้าพี่เซิร์กจะย้อนดูก็ย้อนดูตั้งแต่ ที่พี่เซิร์กเริ่มบัฟเขาก็ได้
เออเพราะผมจำได้ทุกคำครับไม่มีอะไรที่มันไม่สมควรครับ สำหรับตัวผมนะแต่ถ้าสำหรับประเทศผมก็โอเค แต่ถ้าโดนใบส้มผมอยากรู้ครับว่าคำไหนที่มันร้ายแรงผมอยากรู้จริง
งั้นเอางี้เดี๋ยวนายกไปตัดให้ดีกว่าค่ะเพราะว่ามันเป็น มาจากโกโปรก็คือไม่อยากอันนั้นอะไม่
อ๋อคือมาจาก stream ผมนั่นแหละถูกต้องไหม
อยากเอาโกโปรให้ ไม่มาจาก stream ของเขาเองก็คือไม่อยากให้โผล่ชื่ออะไรอย่างงี้ก็คือ
อ๋อ
มัน
เอาผมจำได้ครับผมจำได้พอเขาเสร็จผมก็จำชื่อเขาได้ครับไม่ต้องห่วง
มัน อ่ะงั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวนายกไปอัดแล้วตัดมาให้ก็ได้
อีกหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวไข่ยกตัวอย่างคำพูดให้ก็ได้ค่ะ คุณค่าชีวิตมึงยังไม่มีใครจะมาช่วยมึงเลยเนี่ยในบรรดาผัวมึงอะ
หืม
สักตัวไม่มีใครมาช่วยสักตัว
อืม
ผิดยังไงครับกันนี้
อันเนี้ย มันบรรดาผัวเขารู้สึกมันในมุมของนายกนะมันเหมือน
ฮะ อ่ะ
คนในแก๊งของเขาหรือเปล่า
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
what
ไม่มันผิดยังไงครับอันนี้ผมงงมากแป๊บหนึ่งนะบรรดาผัวเขาเนี่ย คือมันผิดยังไงครับ ฮะ เอาผม
บรรดาผัวอะคือพี่เห็นประโยคไหมมันเหมือนว่าบรรดาผัวเขาคือคนในไดมอนด์เฮดไง
ขอ แล้วมันคือเรื่อง
หลายๆคนอะ
เอาแล้ว
จริงไหมครับไม่มันคือเรื่องจริงหรือเปล่า
ไม่แล้วของเซิร์ฟ
ผมพูดไปเรื่อยนะครับมันคือเรื่องจริงหรือเปล่าคือเอาเงี้ยไอ้เหี้ยเซิร์กเมียเยอะนี่ผมไปแจ้งผู้หญิงคนนั้นได้เลยเหรอ
ใช่ ใช่แล้วแบบไอ้เซิร์กโดนด่าเมียเรื่องเมีย
มัน ดูแบบ อะไรเนี่ย
อ่ะผมได้ยินคำหนึ่งครับมีคนด่าพี่เซิร์กว่าแล้วอย่างเงี้ยกูขอเมียมึงได้ไหมเซิร์กอะไรเงี้ย
เนี่ย
ก็แจ้งมาค่ะแจ้งมา
ไม่มันไม่แจ้งคือมันไม่ได้แจ้งมาครับผมมองว่าคำพวกนี้มันแบบมันไม่
ถ้ามันไม่โอเคอะแจ้งมาเลย
ผมยังฮาเลยอ่ะ
ควรมาเป็นโทษด้วยซ้ำนะฆ่าโทษได้ยังไงอ่ะอันนี้ผมขอแย้งในกฎของเมืองหน่อยอ่ะ คือมันฆ่าโทษได้ยังไงอ่ะบางทีมันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้อ่ะ แล้วมันก็ไม่เป็นการเหยียดเลยด้วยซ้ำอ่ะถ้าเขาไม่คือเขามันจะไม่โอเคได้ยังไงอ่ะเขามาเล่นแก๊งอ่ะ ผมต้องใช้คำแบบว่า เอ้ย คุณผู้หญิงคะแหมสวยจังเลยนะครับนี่มีแฟนรักเดียวใจเดียวนะครับนี่ อย่างนี้เหรอครับต้องบัฟเขาแบบนี้เหรอ อันนี้ผมขอถาม
แล้วการบัฟเขาหลายผัว บอกผัวในแก๊งหลายๆคนนี่มันได้เหรอ
เอ้า
เอ้ามันก็อยู่ในเกมหรือเปล่าไอ้เหี้ย
พอเขาก็ในแก๊ง
แล้วมันเรื่องจริงไหมล่ะครับไม่หมายถึงมันเรื่องจริงไหมมันเป็นเรื่องจริงไหมแล้วไอ้จริงๆอ่ะผมเนี่ยก็เห็นเขาก็อยู่กับใครไปทั่วไปทั่วไปทั่วแบบเนี้ยมันไม่ได้เหรอ
เฮ้ย เออ เออ
มันบัฟไม่ได้เหรอครับ แล้วมันเหยียดยังไงครับอันนี้มันคือเหยียดยังไงอ่ะผมไม่เข้าใจอันนี้คือผมไม่เข้าใจเลยอันนี้ ผมมันไม่ผมคิดว่า คนหลายเมียมันก็มีนะครับบนโลกใบนี้ผมเห็นเขาก็โดนด่ากันเขาก็ไม่เห็นเป็นไรไปแจ้งตำรวจจับนะ อันนี้แล้วเนี่ยยิ่งในเกมเนี่ยครับเนี่ยยิ่งในเกมเนี่ยครับเนี่ยผมโดนด่าแบบสารพัดสารเพผมไม่เห็นเป็นไรเลย อันนี้คือถ้ามันฆ่าโทษจริงๆผมยอมรับนะ
ไม่อันนี้มันเป็นอย่างนี้พี่เซฟอันเนี้ยมันคือ คำที่สุ่มเสี่ยงเฉยๆ
ฮะ
ที่อาจจะโดนเพราะว่าเขามีการแจ้งมาว่ามีคน
ไอ้แบ็ค รู้ใช่ไหม
เขาก็มีแฟนหลายคนไม่ใช่หรอในเกมอ่ะแบบว่าเคยแบบว่าเป็นตอนแรกเป็นคบ
ที่มี หวาน เราก็เลยเอามาถามก่อน
ได้
กับคนนี้แล้ว
ว่าในมุมพี่มันคือยังไง
อีกประมาณเดือนสองเดือน
เข้าใจไม่แต่เอางี้ผมขอพูดให้ฟัง
ก็ไปคบอีกคนนึงหรือเปล่า
เพราะว่ายังไม่ได้
หน่อยอ่ะผมมีตอนฟังนะ
มีชุดนะเดี๋ยวกู
ถึงขั้นตัดสิน
ฟัง
ให้เขามาส่ง
คือนายกบางทีอ่ะผมเห็นเนี่ยไดมอนด์เฮดเนี่ยคุยกับเพื่อนผมบ้าง คุยหวานกันบ้างแล้วก็ไปคุยหวานกับอีกคนบ้างคุยกับคนนี้บ้างเข้าใจปะ มันก็เป็นจาก ประสบการณ์ที่ผมเคยเจอมาเหตุการณ์ที่ผมเคยเจอมา
มาส่ง
ผมก็เอาคำพวกนี้มาด่ามันไง
ไม่ใช่หมายถึงในเกมไงก็ในเกมไงก็แบบว่าอ่ะสมมติเล่นเกมไป เลิกคนนี้ไปก็ไป คบกับอีกคนนึงอะไรประมาณนี้ก็เป็นเรื่องในเกมก็ซึ่งปกติของเขาความรักมันจะลุงอะไร ก็ปกติเออเลิกไปแล้วก็คบต่อแบบคบกับคนในประเทศใครก็ได้ก็แปลกปะแบบก็ไม่แปลกปะแบบเลิกกันไปปุ๊บก็คบกันไอ้เหี้ยนู่นนี่นั่นกันก็ไม่แปลกปะ ความคือแบบไหนอะอันนี้ผมต้องแยกแบบไหนอะคือคุณคบในเกมเท่ากับคุณคบข้างนอกเหรอหรือว่าคุณคบแค่ในเกมอันนี้ผมยังงงกับประเด็น OCIC นะเรื่องความรักเนี่ยสุดท้าย IC เท่ากับ OC หรือเปล่า อันเนี้ยผมงงผมงงอยู่สมมุติเราคบคนในเกมคือต้อง OC ด้วยไหมหรือ IC วะ อันเนี้ยงงผมงงนะ อันเนี้ยงงงงนะงงอยู่ไหมก็มันก็เป็นเรื่องปกติอะสมมติคุณเลิกกับอีกคนหนึ่งไปคุณก็ไปคบกับอีกคนหนึ่งต่อมันก็เป็นเรื่องปกติหรือเปล่า ใช่ปะล่ะเอาเลิกกันแล้วก็ไปคบหามีแฟนใหม่อะไรประมาณนี้มันก็เรื่องปกติ อยู่แล้วนี่
ก็บัฟกันอ่ะ แต่คือการที่ผมไปด่าเขาแบบว่าบรรดาผัวมึงไม่มาช่วยมึงเนี่ยคืองงมากเลยแล้วมันก็เป็นศพด้วยผมก็ไม่รู้ด้วยว่ามันชื่อเหี้ยอะไรอ่ะ อันนี้แค่อยากให้คิดนะครับหมายถึงว่าผมไม่ได้ระบุชื่อเขาด้วยไม่ได้เรียกชื่อเขาสักคำด้วยครับผมมั่นใจเลยใน stream ผมอ่ะไม่มีชื่อเขาสักคำ
ไม่ ก็คืออย่างบรรดาหลายผัวเนี่ยคือน้องก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรน้องก็ต้องมาถามพี่อยู่แล้วเพราะว่าคือน้องอ่ะไม่รู้ว่าพี่อ่ะ
แต่ก็ต้องเรียกมาถามก่อน
มีเรื่องราวหรือไปเห็นอะไร
ผมเคยเห็นครับผมเคยเห็นไอ
เพราะนายกอ่ะก็ไม่รู้ก็ต้องมาถามใช่นายกก็เรียกมาถามแบบนี้ทุกครั้งอยู่แล้ว
เจสไอเจส สาวไดมอนด์เฮดเนี่ยกูเห็นเคยยืนกับไอ้แจ็คปะกูเห็นยืนคุยกับไอ้แจ็คหวานเหวินน่ะจริงปะ
รออะไรอ่ะรออะไรอ่ะ
มันก็เป็นเรื่อง story เมื่อก่อนปะครับ
อ่า อ่ะก็ไม่เป็นปัญหาถ้าพี่แย้งอย่างนั้นอ่ะ
ผมเล่น
เดี๋ยวรอ
อ๋อรู้ละ
IC ครับนายก
คุย
รู้ละ
ผมเล่น IC
แต่อันเนี้ยไอเนี่ย
อ่ารู้ละ
ปลุกใจอย่างนู้นอย่างเงี้ยคืออันเนี้ยมันกำกวมใช่ไหมซึ่งเขาอ่ะรู้สึกไม่โอเคที่บอกให้เขาอะไปแก้เสื้อผ้า
แต่ผมก็บอกว่าไปร้านเสื้อผ้านั่นนะผมก็อาจจะพูดไม่ครบแต่ความจริงอะคืออ้าว
แก้ผ้า
โอเคตาย
ไอ้เหี้ยตายเลยสัตว์
ท้ายเสือกแยงอ่ะเรื่องเสื้อผ้าเนี่ยอ่ะ
ขอพูดมา
ถ้ามันไม่พูดคำว่าเสื้อผ้าในเกมเนี้ยมึงโดนแน่นอน100%เลยนะเนี่ย
เออหลอดหมด
ไหนขอฟังหน่อยดิ
อ่ะมาต่อครับมาต่อคือนั่นแหละอย่างที่ผมบอกว่าทุกอย่างที่ผมบัฟเขามันก็คือสิ่งที่ผมเคยเจอมาทั้งหมดในเรื่องของการวางตัวของเขาแค่นั้นเองเขาวันนี้เขาอยู่อีกคนพูดจาน่ารักอีกคนอีกคนนึงไปโดนเขาอุ้มเงี้ย
อ่ะ
ผม
อ่ะอันนั้นอะ
ก็งงว่าอ้าว
ไอ
มีผัวกี่คนแน่เนี่ย
ตรงนั้นอะไข่ไม่ติดละ แล้วไอตรงอันที่สองก็คือ นั่นแหละที่ไข่พูดเรื่องเกี่ยวกับการแก้
ใช่อันนี้ถ้าสมมติว่าโดน
ผ้าอะไรเงี้ยอ่ะงั้นพี่ แย้งอะไรไหม
ถ้าอันนี้ผมยอมโดนก็ได้ครับแต่ผมอ่ะไม่ได้ไปละเมิดหรืออะไรเขาแน่ถ้าสมมติว่าผมบอกว่าแก้ผ้าแล้วขอดูอะไรเงี้ยก็ว่าไปอย่างแต่นี่คือผมบอกว่าแก้ผ้าแล้วก็ไปถอดเสื้อผ้าในร้านเสื้อผ้าซะอะไร
งั้นไข่ก็ต้องถามอยู่แล้วพี่
อะไรวะเรื่องตำรวจเอียง
เงี้ยคืออารมณ์ผมตอนนั้นคืออยากให้เขาถอดเสื้อออกเสื้อมันแล้วผมก็พูดถึงเรื่องเสื้ออีกนะเพราะว่าผมอ่ะไม่ชอบเลยเวลามึงใส่อ่ะแบบสกอยอ่ะ
อะไรอะเรื่องตำรวจเอียง
เข้าใจไหม
เรื่องตำรวจเอียงยังไม่จบอีกเหรอ เรื่องตำรวจเอียงนี้ผมมองว่า ตัดทิ้งไปได้เลยนะไอ้เหี้ย มันเป็นความเห็นอีกฝั่งหนึ่งผมก็เคยคิดนะเว้ยว่าตำรวจเอียงก็เคยนะไม่ คิดได้เว้ย ตอนที่ผมตีกับเอซงเอเซฟอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยทำไมตำรวจมาบ้านกูจังแล้วไม่ไปบ้านนู้นเลยกูตีกับแก๊งนี้ทำไมตำรวจแม่งมาแต่บ้านกูไม่ไปแก๊งนี้ ไปแย้งกับตำรวจได้เลยไปคุยกับตำรวจได้เลยครับ
แต่การไอ้หลายผัวนี่คือเขาคือโลกสวยมากเลยนะครับนี้
พวกไอ้แรปมันให้คำตอบได้อยู่แล้ว
อ๋องั้นก็ไม่เป็นไรถ้าเพราะไม่คือไข่อะก็ไปฟังมาเพราะว่าเขาอะ
ใช่ถ้าตำรวจเองอะตำรวจเอียงอะก็ไปคุยกับพวกไอ้ลงไอ้แรปผบครับ
ส่งตารางมาให้ไข่ไปฟังซึ่ง ไข่ก็ฟังแล้วจับใจความว่ามันมีประโยคอะไรบ้างเฉยๆนะช่วงเวลานั้นแล้วเอามาถามซึ่งไข่ก็ต้องไปถามเขาอีกทีว่าเขาไม่โอเคกับคำไหนบ้าง
พวกนี้ให้คำตอบได้อยู่แล้วผมบ้านใจอย่างนั้น
ที่มันไม่โอเคแล้วไข่ก็เรียกมาคุยอย่างเงี้ยไข่มาดำเนินเรื่องให้เขาก่อนแบบเหมือนคุยกับพี่ก่อนว่าเออที่ไข่แอดมินดูในคลิปช่วงเวลาเนี้ย
ไปเหี้ยเลิกเล่นไปสัตว์
คือมันเป็นประโยคประมาณนี้ พี่จะสื่อแบบยังไงบ้าง เพราะเดี๋ยวไข่ก็ต้องไปคุยกับเขาอีก อันนี้คือขั้นตอนที่นายกจะทำไงก่อนที่จะให้ใบก็คือเรียกคุยก่อน้
ได้ครับได ผมเอาง่ายคืออันนี้ผมยอม
ใช่ นั่นก็จะมีแค่นี้แหละ
เพราะหลังจากนี้มันก็จะเป็นแบบนี้ส่วนใหญ่
โดนได้แต่คือผมอยากรู้ว่าโดนลงโทษใบอะไรครับอันนี้ผมจะระวังเรื่องคำพูด
อะไรนะ
ไอ้แก้ผ้าหรืออะไรเนี่ยผมให้เขาไปถอดชุดเนี่ยถอดสูทเนี่ย
ตอนนี้ตีกับฟ้าเมืองไม่ร้องบ้างล่ะอินวีเปเนตเยอะหว่านี้อีก
เดี๋ยวตัดสินใบแล้วเราลงหัวบอกใบอีกทีนึง
ตอนเตพฤษภาของผมไม่รู้เหมือนกันครับ
เดี๋ยวบอกใบอีกทีค่ะใบเดี๋ยวขอกันอีกที
แต่ผมมองว่าผมก็บอกชัดเจนนะว่าเหมือนอารมณ์เหมือนว่าให้ไปถอดเสื้อเอาสูทออกอ่ะคือผมไม่ได้มีเจตนาจะคุกคามหรือเหี้ยอะไรเขาเลยอ่ะเขาจินตนาการไปเรื่อยตั้งแต่มีผัวหลายผัวแล้วเนี่ยคือเขาว่าเวอร์จัดเลยอ่ะฝากคุยหน่อยนะคือเอาง่ายๆอ่ะแก๊งคือผมอ่ะบัฟเขาแหลก
ไม่ไอตรงคำว่ามีผัวอะไรผัวอะ
คือเอางี้นายกฟังผมดีกว่าก่อนที่ผมจะไปบัฟอะไรเขาเนี่ยผมก็โดนผู้หญิงแก๊งเขาเนี่ยสุดเหมือนกัน หลายเรื่องไอ้เหี้ยเขาด่าผมสารพัดสารเพแต่พอมาโดนบ้างมีอาการเงี้ย ผมก็อยากขอความเป็นธรรมบ้าง และอีกอย่างมันเป็นศพด้วยผมก็พูดแบบไปเรื่อยอ่ะอารมณ์เหมือนผมพูดแบบบางทีอาจจะเป็นพูดในวอก็ได้อะจริงป่ะไอ้เวทไอ้จริงป่ะไอ้เจสไอ้เหี้ยมันศพอ่ะเนาะ
จริงจริงอืม
มันเป็นศพอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่พี่อย่าเพิ่งที่ไข่จะสื่อคือเขาส่งแค่คลิปมาแล้วให้ไข่ดูเฉยๆในช่วงเวลานี้ซึ่งเขาอะยังไม่ได้บอกว่าบรรดาหลายผัวซึ่งไข่อะเอามาลองดูว่ามันอันไหนที่มันสุ่มเสี่ยงแล้วเข้าข่ายบ้างค่ะเลยเอามาถามพี่
เออ
เข้าข่ายที่
แต่มันมี
อืม
มันจะโดนบ้าง
ใช่เข้าข่ายที่จะโดนเดี๋ยวไข่ต้องไปถามเขาอีกว่าเขาอะ
ตอนนั้นก็เลยมาแจ้ง ไว้ก่อน
อยากให้ไข่ดูในช่วงเวลาที่เขาส่งมาเนี่ยคือคำไหนหรอที่มันที่เขาไม่โอเค ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นคำที่แอดมินอะจับใจความมาแล้วเอาดึงออกมา แล้วมาถามพี่เฉยๆเขาอะยังไม่ได้
เพราะว่าบางคำที่เขาส่งมามันก็ยังไม่ได้ดูมันก็ยังไม่เข้าข่าย
ใช่
บอกว่าพี่โนเอียงเหรอ
ใช่ก็คือก็เลย
ไปคุยกับพี่โนแล้ว
จับไปจับ
ที่แอดมินไปดูมา
เอาจริง
ใจความ
พี่
อ่ะผม
มาซึ่
โนเอียงอะ
เอาจริงอ่ะส่วนตัว
งเขาอะก็ยังไม่ได้แจ้งว่าเออคำว่าบรรดาหลายผัวซึ่งไข่อะไปดึงคำพวกนี้มาว่าคำไหนมันสุ่มเสี่ยงบ้าง อะไรแบบนี้เราเอามาถามพี่เซิร์กว่าพี่เซิร์กเนี่ยอะคำว่าบรรดาหลายผัวพี่อะมุมมองพี่คือยังไงพี่ไปเห็นอะไรมาอะไรอย่างเงี้ย
ก็นั่นแหละผมอธิบายผมไปแล้วผมว่าใช่ผมอธิบายตามเกมไปหมดแล้วเรื่องนี้มันมีเรื่องราวเกิดขึ้นมาเยอะมากๆแล้วกับเรื่องผู้หญิงในดับเบิลเฮดเนี่ยผมเห็นไปไหนก็ไป
คือมันก็ตามเกมไงอืม
พ่อเขาหมด มันก็ไม่ผิดปะที่ผมจะมองแบบนั้น
โอเคอันเนี้ย อ่า
เบล
ใช่แค่จะบอกเฉยๆว่าเขาไม่ได้แจ้งคำนี้แต่คือไข่อะดึงคำออกมาเขาให้ไข่ไปดูเฉยๆว่าเขา
เบล
เขาจะแจ้งอะไรได้บ้าง
คลิปเนี้ยคือเขารู้สึกไม่โอเค
ก็คือเขาเจตนาเขาก็คืออยากแจ้งนั่นแหละเขาโดนด่าก็เอาง่ายก็คือผมด่าเขาสัก145
เขารู้สึกว่าไม่โอเค เขาไม่โอเคเฉย
ทีอะก็ต้องมีอาการบ้างแหละผมเข้าใจได้ ผมรู้ครับผมรู้เขาก็ส่งมาให้นายกศาสตร์นั่นแหละเจตนาแต่เจตนาเขาก็คือการแจ้งใบนั่นแหละถ้าคำไหนได้เขาเอาคำนั้นน่ะพูดตรง
ๆไม่ใช่ เขาก็มีคำของเขามาเหมือนกันเขาก็มีแต่นายกก็ดูว่ามันเออคำบางคำมันก็ไม่ได้โดนนายกก็ดึงคำมาแล้วก็มาถามพี่เซิร์ฟดูอีกทีไง
โอ้ จ้ะ จ้ะ ครับครับครับอันนี้ก็นั่นอ่ะแต่ผมก็ไม่เรียกร้องอะไรหรอกก็คือถ้าผิดก็ว่าตามผิดเลยครับแต่เจตนาผมก็บอกแล้วว่า
อืม ไม่
ถ้าผมว่าอย่างนี้ดีกว่าถ้าผมโดนเนี่ยผมโดนลงโทษเนี่ยผมก็อยากให้คุณนายกเนี่ยรักษาแบบว่าเห็นถึงสิทธิ์ผมเหมือนกันผมก็โดนกระทำมาเหมือนกัน
เดี๋ยวลงไปถาม
ผมก็เล่นตามเกมเหมือนกันทุกอย่างมาตามเกมเหมือนกันแต่มันโดนดึงออกนอกอย่างเงี้ยแบบนี้มันก็ไม่สนุกอ่ะจริงปะ
ได้
ถ้าจะแบบถ้าผมจะโดนแบนเพราะว่าศพแจ้งใบนี่โคตรแบบไร้สาระเลยอ่ะ
ไม่ แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่โอเคจริงๆให้แจ้งดีกว่าครับอย่าแบบเก็บไว้เลย
มันไม่สนุกอะครับนะ
ไม่ใช่หมายถึงเขาว่าแจ้งใบนะ
ไม่มันก็บัฟสองไม่เอาจริงเขาก็บัฟสองแง่สองง่ามใส่ผมเหมือนกันแต่ผมก็แบบผมก็ไม่เรื่องจริงไง
ไม่ใช่ที่นายกแนะนำคือคำไหนที่มันสองแง่สองง่ามหรือไม่โอเคอะแจ้งได้ซึ่งมัน
ที่เราไม่โอเคอะแจ้งได้เลยถึงว่าจะบอกว่าไม่ได้
ไม่ได้ หมายถึงว่าให้มาแจ้งใบมันไม่ได้หมายถึงว่าให้พี่มาแจ้งใบ
แจ้งว่าเราไม่โอเคอ่ะ
เราไม่โอเคกับคำนี้มันไม่โอเคกับความรู้สึก
บอกได้แล้วก็จะไปบอกเขาให้ว่าไม่โอเค
ก็คือก็เดี๋ยวคุยกันว่าเออคำนี้ไม่บัฟได้ไหมซึ่งมันเป็นคำเซนซิทีฟสับมากคือมันไม่ได้หมายความ
กูจะรั่วไอ้เหี้ย กูจะ
พี่มิตรเริ่ม
ว่า
รั่วไอ้
คำเนี้ย
เล่นรอได้เลยนะพี่
หลายผัว
บัฟได้โดนใบคำนี้บัฟ
เนี่ยผม
ละ
ไม่ได้โดน
เล่นได้
ไอ้เหี้ย
แต่ขอแค่แบบว่า
ผมฟังไปด้วยเล่นไปด้วยพี่
ไอ้สัตว์
เออถ้ามันไม่คำมันไม่โอเคจริงๆอะรู้ว่ามันไม่โดนใบก็จริงแต่เราไม่โอเคจริงๆความรู้สึกมันเสียแบบเสียมากๆแล้วมันดิ่งลงอะ
ผู้หญิงแก๊งมึงด่ากูไอ้เหี้ยเซิร์ฟเจวี ไอ้สัตว์เออ กูจะอ้วก
อยาก
ไอ้
คือให้แจ้ง
ให้เล่นกัน
เหี้ยด่ากู
นายก
แบบสนุกอะไม่ใช่แบบ
ขายตัวไอ้สัตว์เซิ
อยากให้เล่นกันแบบ
มาเล่นแบบ
ร์ฟเจวีนี่ก็หนังดาราหนังโป๊ไอ้เหี้ย
สนุกก็คือเดินเข้ามาหานายกเลยคือมาแจ้งว่าเออผมไม่โอเคกับคำนี้เลยถึงมันจะไม่โดนใบก็จริงนะแต่นายกก็เดินหาฝั่งนู้นได้ว่าให้ว่าเออคำเนี้ยเขาไม่โอเค เราไม่บัฟได้ไหมเพราะว่าคำนู้นน่ะมันเป็นคำที่
จะรั่วเลย
มันค่อนข้าง sensitive กับฝั่งเขาอะไรเงี้ยมันก็คือเข้ามาคุยมันคือมันสามารถเจรจาเล่นที่ดีได้โดยที่แบบเออใช่รู้ว่ามันไม่โดนใบแต่เราสามารถที่จะเจรจาเพื่อให้มันแบบสนุกได้โดยที่ไม่ต้องมานั่งแบบทนฟังอะอะไรอย่างงี้เฉย
มันจะ ไม่แต่คือมันจะเจรจาที่ดีไปทำไมครับต่อให้เขาไม่ด่าผมเพื่อนเขาก็ด่าผมอยู่ดีอ่ะ แล้วผมจะเจรจาให้ดีกับเขาไปแล้วคือจบกับเขาแต่สักพักหนึ่งเพื่อนเขาก็มาด่าผมไอ้เหี้ยเติร์กเจวีอย่างเงี้ยนะคือเพื่ออะไรอ่ะเอาจริงๆอ่ะกูเอาจริงอ่ะ
ๆไม่ใช่อันนี้บอกเฉย ไม่ใช่พี่เซิร์กน้องไม่ได้หมายถึงว่าคำนี้พี่เซิร์กน้องหมายถึงทุกคนสามารถ
ทุกคนนั่นแหละทุกคนนั่นแหละไม่มันก็ด่าอยู่ดีมันก็ด่าอยู่ดีฟังพี่เพราะว่าอะไรวะเพราะว่าคำว่ากฎของเซิร์ฟเนี่ยมันไม่ครอบคลุมไงว่าคำไหนพูดได้บ้างไม่ได้บ้าง
ขอเข้ามาได้ ถ้าไม่โอเค
เออ
ไงเข้าใจไหมมันก็เลยด่าไปเรื่อยด่าไป
ก็จริงนะก็จริงนะ
คือเอาง่ายอะการด่ากันเนี่ยมันก็คือการสาดคำพูดที่ทำให้อีกคนนึงรู้สึกแย่ โดยไม่ผิดกฎอ่ะมันไม่เกี่ยวหรอกว่าจะเอาคำไหนมาด่ามันคือการด่าถูกต้องไหมพี่พูดถูกไหม แต่การที่เนี่ยมาเล่น story ด้วยกันแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็ต้องโดนด่าอยู่ดี มันควบคุมไม่ได้หรอกเอาจริงๆอ่ะแล้วถ้าสมมติว่าโลกสวยขนาดนี้ก็ไม่ต้องเข้าก็ไม่ต้องเล่นดีกว่าไหม
ใช่ อันนี้มันมาเล่นแก๊งในแบบระบบมาเฟียเออมันต้องด่ากันอยู่แล้วอ่ะ
ผมก็เล่นในกฎนะพูดถึงก็เล่นในกฎถ้าถามว่าเรื่อง
เป็นเรื่องธรรมดา
มาเฟียเฮียอะไรยืนด่ากันไอสัตว์ไม่มีหรอกเฮีย
แก้ผ้านี้มันก็สองแง่สองง่ามก็จริงแต่ผมก็เพิ่งพูดต่อว่าไปถอดชุดถอดที่ร้านเสื้อผ้าไหมถอดเสื้ออะไรเงี้ย
ไอ้เฮีย จูโฮ มาเฟียบ้านมึงอะมายืนด่ากันไอสัตว์
ถอดชุดอะผมก็จำไม่ได้เหมือนกันคำพูดผมอะแต่ผมจำได้ว่าผมไล่เขาไปเอาเสื้อผ้าถ้าผิดอันนี้ผมก็ยอมรับแต่ผมก็ไม่มีเจตนาคุกคามเขาผมไล่เขาไป
มาเฟียบ้านกูไม่ด่านะไอสัตว์
เอาไม่เป็นไร
นะ ผมไล่เขาไปไม่ได้ผมไปดูหรืออะไร
เดี๋ยวเรียกเขามาคุยเดี๋ยวคุยกับเขา อันนี้เรียกมาเพื่อถามเฉยๆแค่นั้นเลย
เข้าใจครับเข้าใจผมก็เข้าใจผมก็นั่นแหละแต่อย่างที่ผมบอกแหละนายกถ้ากฎอะไรที่มันแบบว่า
กูโดนด่ากูยังสะดุ้งเลยเฮีย
ก็ระบุไปเลยว่าคำไหนพูดไม่ได้หรืออะไรไม่แต่ไม่ใช่แบบปัก
มันจะเป็นพจนานุกรมเลย
นะเฮียเสียงหายฟังในอีกอันนี้แล้วกัน
มันสบายกับพวกผมไหมไอ้เหี้ยแค่บัฟ
ไม่มันจะ
เอาฟังได้
ว่าหลายผัวกูจะโดนใบแต่ไอ้เจ็ดมึงว่าไงอ่ะ
ได้ ไม่ได้ดี
กูจะรั่ว
ไม่อันนี้นายกถามเองอันนี้นายก
มันต้องมาบัญญัติศัพท์ใหม่ทุกครั้ง
ไอ้เหี้ยแม่
ถามเอง
งบัฟกู
ทุกครั้งไม่ได้ดิ
พี่เซิร์กพี่เซิร์ก
ขอเมียมึงได้ไหมขอรักเมียมึงได้ไหม
พี่เซิร์ก ไม่ใช่คำนี้น้องพูดอีกรอบว่าน้องไปดึงคำมาแล้วมาถามว่ามันเข้าข่ายเฉยๆมันสุ่มเสี่ยงน้องเลยมาถามพี่ว่าพี่อ่ะคือด่าคำนี้เป็นเชิงยังไงซึ่งเขาไม่ได้แจ้งไอ้คำว่าบรรดาหลายผัวซึ่งน้องไปฟังมาแล้วน้องดึงมาไม่ใช่เขา
เอออ๋อเข้าใจ นั่นแหละพี่ก็อธิบายในมุมของพี่หมดแล้วไอ้เรื่องหลายผัวพี่เห็นมา
น้องไปฟังมา
ในตอนรี่ในเมืองแล้วก็ไอ้เรื่องแก้ผ้าคือผมจะให้ไปถอดสูทแค่นั้นแหละร้านเสื้อผ้าผมไม่ได้ไปด้วยผมไม่ได้ขอดูเขาว่าคือผมไม่ได้บอกว่าถอดเสื้อผ้าขอดูนี่หน่อยดิอะไรนี่หน่อยผมบอกว่าถอดเสื้อผ้าแล้วไปเปลี่ยนชุดแล้วไปเปลี่ยนร้านเสื้อผ้า
อ่างั้นก็คือจบ อืมอืม
ประมาณนั้น ผมไม่มีเจตนาจะคุกคามอะไรเขาเลยคือมันอารมณ์มันก็เหมือนสองแง่สองง่ามอ่ะ
อ๋อเหมือนคำ ว่า ว่า
อืม
เสกครับเสก
เออช่างมันเถอะช่างมันเถอะ
เสกสองแง่สองง่ามอะเสก ยก
อืม
ประเด็นตัวนี้ครับเสก
อ่าอ่า
ว่าโดนด่าแล้วโดนด่าว่าอะไรวะโลโซคืออะไรผมยังไม่รู้เลยโลโซ โลโซ
นักร้องมั้ง
อืม <laughs> โลโซบอกผมว่าโลโซ
นั่นแหละมันก็ด่าสองแง่สองง่ามมาทุกคนอ่ะจริงๆอ่ะเพราะว่ากฎมันไม่ได้ครอบคลุมว่าคันไหนมันพูดไม่ได้ไงผมก็ไม่รู้ไงผมก็พยายามเอาจริงๆอ่ะผมก็พยายามเอาง่ายคือผมก็โดนด่าเละเหมือนกันอ่ะไม่งั้นมันก็คงไม่ปานถึงขนาดนี้หรอก
อืม งั้นก็ ก็เอาง่ายๆคือไข่ ลงเพราะเขามาให้ไข่ดูคลิปแล้วไข่ก็ลงหัวหรือดึงคำมาแล้วก็มาถามพี่นั่นแหละว่าอันไหนมันสุ่มเสี่ยงบ้างก็คือจะเอามาเตือนด้วยอันไหนมันสุ่มเสี่ยงหรือว่าอะไรพวกนี้แล้วเดี๋ยวไข่พวกนี้ไข่จะคุยกับเขาอีกทีแล้วกันว่าเออเขา คือคำไหน คือคุยก็คุยจะคุยกับเขาอีกทีนึงว่าอะไรบ้าง อันนี้ก็คือ เขาแจ้งมาก็เลยลงหัวมาก่อนที่จะให้ใบหรือว่าอะไรเงี้ยก็คือถามก่อนมันเป็นกรณีแบบนี้ละ
ได้ครับได้ ผมก็แนะนำผม ถ้าโดนใบส้มผมไม่ยอมอ่ะแต่ถ้าโดนใบเหลืองผมก็พอให้เขาได้อ่ะแบบว่าให้เขารู้สึกดีขึ้นมาได้จากการโดนลงโทษของผมได้อ่ะแต่ถ้าเขาจะเอาส้มผมเลยมันมองว่ามันเวอร์ไปอ่ะ เขาเจตนาจะเอา
เดี๋ยวน้องไป ไอยัง
เอาอยู่
ผมไม่
ไม่รู้
แล้วไอ้เซิร์กส้มอะ
เล่นเลยอ่ะ
ไม่รู้ครับ
ยังไม่รู้ส่วนใหญ่แค่ที่พี่เลิกถามว่าจะโดนใบอะไรส่วนใหญ่คำที่บัฟอะมันก็จะมีแค่ใบเหลืองกับส้มแหละมันไม่มีถึงแดง
ไม่ผมมีใบเหลืองติดตัวครับ
อ๋อเหรอ ไม่รู้
ถ้าเซิร์ฟโดนก็ผมก็เอาหลักฐานที่ผมมีทั้งหมดอะยื่นเหมือนกัน มันก็ไม่สนุกกับ story เนี้ย
เดี๋ยวก็รอ รอดูค่ะ
ไม่เอาจริงๆอ่ะนายกอ่ะต้อง
สงครามใบมาแล้ววะ
เดี๋ยวลงหัวไปถาม
ปกป้องสิทธิ์ผมได้เพราะว่ามันคือเอาจริงอ่ะคำด่าบางคำอ่ะมันดูที่เจตนาได้เอาจริงๆอ่ะ ผมเชื่อได้เลยว่านายกคงเอาจริงอ่ะถ้าเป็นศาลนะเขาก็ดูที่เจตนานะเอาจริงๆอ่ะ
ดูจาก
ว่าเจตนา
นี่
คำ
เขาเป็น
ไงเรา
พูดว่า
ยังไงอ่ะ
เจตนาไอ้นี่หรือเปล่าลวนลาม
ใช่นี่ไงเราถึงเปลี่ยน
เพราะว่าถ้าผม
นู่นนี่นั่นหรือเปล่า
ใหม่ไงเราถึงเปลี่ยนวิธีให้ใบใหม่
โดนใบส้ม ใช่ถ้าผมโดน
ผมได้เปลี่ยน
ลงหัว
ใบส้มเพราะ
วิธีให้
ถาม
ว่าผมบอกเขาแก้ผ้านี่เวอร์จัดเลยนะเพราะว่าผมไม่ได้มีเจตนาจะไปคุกคามหรืออะไรเขาเลยอ่ะใน
ไป ก็มีการถาม
อืม
คำพูดอ่ะ
ก็จริงอย่างที่เซิร์กบอก
แล้วเขาเป็นศพด้วยอ่ะแบบ
ดูเจตนาคำพูดตอนนั้นอะ
มัน ไม่ make sense เลยอ่ะถ้าเขายืนอยู่เงี้ยแล้วบอกเฮ้ยแก้ผ้าดิอันเนี้ยว่า
อ่า
อ่าก็จริง
ไปอย่างไอ้เหี้ยนั่นเป็นใครก็ไม่รู้นอนอยู่ในถุงไอ้เหี้ยจริงป่ะไอ้เจสกูพูดไปเรื่อยอ่ะ
อืมใช่
เจตนาแม่งไม่ใช่แบบเนี่ยสายหวานอยู่กันอะไรเงี้ยเฮ้ยแก้ผ้าดิไปถอดเสื้อผ้าล้างเสื้อผ้าดิอย่างเงี้ย มันก็ว่าไปอย่างไอ้เหี้ยนี่นอนอยู่ในถุงไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้เป็นผีอ่ะ
ใช่แต่ผมมองว่าถ้าเขาแจ้งใบมาอย่างเงี้ยมันก็
อ่า
ผมคุกว่าไม่ผมอยากรู้ว่า
แจ้งกลับกันแน่มันก็ไม่ สนุกกับ story
ไอ้ผมบอกว่าให้ศพแก้ผ้านี่คือผมต้องเป็นคนยังไงอ่ะไอ้เหี้ยจริงปะ
เล่นสายไหนดีวะทุกคน
คือผมจะไปมีอารมณ์กับศพเหรอหรืออะไร
หนึ่ง
มันผมมองว่า แค่นี้ก็รู้เจตนาผมแล้วอะในคำพูดอะ
ผมเล่นสาย เวทดีกว่า
นี่แหละไข่ก็รักษาสิทธิ์ของทุกคนด้วยนี่ไงก็คือการก่อนที่ไข่จะให้ใบอะถ้ามันไม่ใช่หลอกมันเป็นเรื่องของคำพูดอะเราต้องไปถามอยู่แล้วว่าเขาที่เขาจะสื่ออะมันสื่อ
อ่ะ
ถึงยังไงอย่างนี้ได้แหละแต่ปกติถ้ามาจากหลอก
อ่ะแต่ที่ผมเข้าใจที่พี่ผมจะสื่อก็คือแบบว่าเฮ้ยแก๊งมึงไม่ไหวแล้วนะมึงก็ไปถอดสูทมึงออกซะสภาพแบบไม่ไหวอะเออมึงสู้ไม่ไหวอะถอดชุดมึงออกอะไรอย่างเงี้ย ที่ผมเข้าใจใจความนะ
อ่าฮะ
ไม่แต่กูใช้คำพูดมันก็สองแง่สอง
ใช่ใช่แต่พี่ผม
แต่ว่าคำ
งามจริงตอนนั้นนะกู
ใช่ใช่
พูด
ใช่ใช่
แต่มันใช้
เข้าใจเว้ยแต่มันไม่
ใช่ใช่
สองแง่สองง่าม
กูมองว่ากูอะไม่ได้
ใช่ใช่
อ่าก็ไม่มีอะไรแล้วงั้นน้องไม่มีอะไรแล้วน้องแค่ลงหัวที่จะถามเพราะว่าไอ้คำด้วยความที่อยาก
คุกคามเขาแน่นอน
วิธีที่แอดมินอะเปลี่ยนวิธีการให้ใบไอ้เรื่องเกี่ยวกับคำพูดอะเพราะว่ามันด้วยความที่มันเป็นคำพูดอะมันเป็นคำที่แบบสามารถพลิกแพลงอะไรต่างๆได้หมดอะหรือว่าเจตนาเขาไม่ตั้งใจโน่นนี่นั่นอะ
ใช่ครับมันต้องดูเจตนาครับใช่มันต้องดูเจตนาครับผมมองว่า
ใช่ก็เลยเปลี่ยนวิธีใหม่ก็คือ
มันต้องดูเจตนาครับ
ลงหัวถาม แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นหลอกอะโดยที่แบบเห็นชัดเจนอะเออปล้นแบบ
เช่นพารถ
เช่น
นู่นนี่นั่นปล้นอะไรเงี้ย
พาวรถอะไรเงี้ยเออนู่นนี่น่ะอันนี้มันก็คือให้ใบได้โดยที่แบบ
เออ ไม่ให้มากัน
อ่ะใช่แต่อันนี้ด้วยความที่มันเป็นคำพูดเราต้องลงหัวมาถามอยู่แล้วก่อนให้ใบทุกครั้งอ่ะ
ใช่ครับนั่นแหละเจตนาผมในแล้วในโกโปรผมก็ไม่ได้ไปเหยียดเขาหรืออะไรด้วยครับในแบบไม่ได้คุกคามหรืออะไรต่อด้วยผมก็ด่าในเกมอ่ะทุกคำเป็นแบบในเกมอ่ะแต่ก็อาจจะหาคำด่าที่มันด่าได้บนโลกใบเนี้ยคือผมยังเคยแบบด่าคนอื่นแบบยาจิโรเบ้อะตัวการ์ตูนในดราก้อนบอลน่ะมันไม่มีใครด่าแบบมันคำมันก็ต้องหา
ใช่
จิโลเบ้
มาด่ามันให้มันแบบไปเรื่อยครับ
ยาจิโลเบ้ไอ้เหี้ย
อ่า เข้าใจ
ใช่
โอเคน่าจะมีแค่นี้แหละ
ลายาจิโล
ตามนี้แหละ
พี่เซิร์ฟ
เบ้
ก็
เปลี่ยนชื่อด้วยนะใส่แท็กด้วยไข่ไม่นับพี่นะครับว่าพี่มา
อ้าวรอพี่
ไม่นับเกตด้วย
อ้าว
ไม่นับเจษ
เพราะตั้งชื่อไม่ตก
ไข่ไม่นับว่าพี่เจษมาพี่เซิร์ฟมาต่อให้เล่นทั้งวันไข่ก็ไม่นับว่ามา
โอเคอย่าเดี๋ยวล่าไอ้สัตว์
ยาจิโลเบ้
ก็ฝากนั่นแหละไต้หวันก็อันนี้ด้วยพี่ว่าถ้ามันแจ้งใบอ่ะมันก็จะไม่สนุกเว้ยส่วนใหญ่มันก็จะแจ้งใบทั้งสองฝ่ายคราวนี้มัน
ไม่นั่นแหละ
อัน
ก็จะเป็นแบบ
ไม่นายกเขาก็
เนี้ย
story สดแล้ว
รับเรื่องมาถูกแล้วไอ้หน้าที่ของ
คือ
ใช่ใช่
คือตรงเนี้ย
นายกเขารับเรื่องถูกแล้วเราไม่ต้องไปวิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์หรอกอันนี้ถูกแล้วแต่นั่นน่ะผมมายืนยันสิทธิ์ว่าเจตนาผมเป็นยังไงอ่ะ
อ่ะ
ต้องแล้ว
นายกก็ลองตัดสินใจดู
เอือกูแตกสัตว์
ต้องแล้ว
ส่วนเรื่องของความผิดเรื่องคำพูดอ่ะผมรับได้อยู่แล้วแต่ก็ขออุทธรณ์หน่อยไม่ใช่แบบเขาจะเอาให้ผมแบบตายอย่างเดียวอ่ะ ผมรับได้อยู่แล้วครับ จริงๆถ้าโดนผมก็โดนยอมโดนได้อะ toxic หรืออะไรเงี้ยแต่ถ้าจะบอกผมไปคุกคามเขาผมว่ามันบ้ามากเลยเขาเป็นศพอ่ะ คนละเรื่องเลยชื่ออะไรผมยังไม่รู้เลย เป็นศพอ่ะไอ้เหี้ยเป็นศพอ่ะแต่เอาเรื่องอะไรไม่รู้มามั่วไปสู้ไปหมดไม่โอเคหลายผัวอะไรก็ไม่รู้
ไม่คำว่าหลายผัวคือน้องจับมาเองซึ่งมันเข้าข่ายไง
นั่นแหละเขาไม่โอเคสักคำไหนนะเออเข้าใจเข้าใจนั่นแหละ
เขาไม่ได้ไม่โอเค
ผมว่าเขาไม่เขาจริงๆอ่ะตรงๆอ่ะ
คือคำว่าหลายผัวน้องไปดูมาแล้วน้องก็เอาดึงคำมาถามพี่เฉย
อ่ะจริงๆนะคุณจริงๆคุณนายกผมว่าเขาไม่โอเคคำว่าสกอยอ่ะจริงๆเขารับไม่ได้อ่ะไปะเราไปเถอะเดี๋ยวรอเจรจากับเขาก็ได้ครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณมากไข่หวานขอบคุณครับ
แต่ผมไปหาพจนานุกรมสกอยมานี่หา
ครับ
บอกว่านะพี่เจษอย่าลืมนะ
จริงนะ ไอ้หาจริงนะ
เตะนะ
อย่าลืมไปเปลี่ยนชื่อด้วย
ไอ้เหี้ย
รอบหน้าเปลี่ยนครับ
ไอ้เหี้ยชักแม่น้ำมาตั้งห้ามึงไม่ชอบคำเดียวไอ้สัตว์สกอยมึงเชื่อกูดิ
รอบหน้าเปลี่ยน แต่ชื่อไม่ตรงรอบหน้า
เว้ยมึงรับไม่ได้ไอ้เหี้ยมึงโดนด่าสกอยมึงมีอาการนี้อ่ะ
คุณเซิร์ฟพากลับบ้านหน่อยได้ไหมคุณเซิร์ฟ
เว้ย ช็อกไอ้เหี้ยจะน้ำลายฟูมปากไอ้สัตว์โดนด่าตะก้อย ได้ดิน้องเลิฟ
เฮ้ยกูแตก
รู้ไอ้เหี้ยด่ากูเด็กแว้นด่ากูสารพัดไอ้สัตว์ <coughs> มึงจะเล่นทำไมวะไอ้เหี้ย มึงรับไม่ได้มึงจะเล่นทำไมวะแก๊งอะ
ผมว่าสงครามใบมาแน่ มั่นใจ มั่นใจว่าสงครามใบมาแน่ ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยเฮีย150ใบเนี่ย ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยต้องเท่าไหร่วะ75ครึ่งทางอ่ะ
รั่ว <laughs> รั่วจริงนะคุณไปพักเลยปะ